มาถ่ายภาพสุดเก๋ธีมคริสต์มาสที่ Central Embassy โดยภายในปีนี้ Embassy จะตกแต่งด้วยมนุษย์หิมะ ที่ได้ศิลปินอย่างคุณลูคัสเซนนอตโตมาออกแบบให้ นอกจากรูปปั้นมนุษย์หิมะแล้วก็ยังมีกิจกรรมอย่างอื่น อย่างเช่นหมู่บ้านนี้ที่คุณสามารถเลือกซื้อสินค้าที่จะเป็นของขวัญให้วันคริสต์มาสของคุณ แม้ photo booth ก็ยังมี แล้วก็เป็นถึงคราวไฮไลท์จุดเด่นเลยก็คืออุโมงค์คริสต์มาสที่เชื่อมเอมบาสซีและเซ็นทรัลชิดลม อีกอย่างหนึ่งก็คือเวิร์กช็อปคุณสามารถสร้างของขวัญที่มีชิ้นเดียวในโลกให้คนที่คุณรักได้ ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปหรือทำกิจกรรมได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ห้า มกราคม สองห้าหกแปด สามารถมาด้วยวิธี บี ที เอส เพลินจิต และเดินต่อด้วยสกายวอล์ก